ส่อง คคห.แฟนอินเตอร์ รู้สึกยังไงกับภาพในตำนานภาพนี้ ของ มุกดา ถือเป็นนางเอกสาวที่มีแฟนๆต่างประเทศอยู่ไม่น้อย สำหรับ มุกดา นรินทร์รักษ์ หลังแจ้งเกิดจากละครฮิตวิกหมอชิต เรื่อง โซ่เวรีโดยนอกจากฝีไม้ลายมือทางการแสดงแล้ว ดูเหมือนอีกอย่างที่แฟนๆอินเตอร์จะชื่นชอบมากเป็นพิเศษของสาวมุกดาก็คือรูปร่างหน้าตาที่สวยโดนใจ โดยเฉพาะความสวยธรรมชาติ ไร้การศัลยกรรม โดยล่าสุดมีการแชร์ภาพเปรียบเทียบ วัยเด็ก วี เอส ปัจจุบัน และออกมาคอมเมนต์ถึงเรื่องนี้ กันมากมายด้วยความทึ่ง เช่น สวยมาก ตั้งแต่สมัยเด็กๆความงามที่เป็นธรรมชาติ และมีเสน่ห์ เธอคือราชินีตัวจริง สวยแต่เด็กเลย หน้าตา จมูก ปาก เหมือนเดิมเป๊ะ